อันอีชิง ดาราของไต้หวันนะครับที่ถูกตำรวจรีดเงินตำรวจไทยนะรีดเงินไป 27,000 บาทนะครับเธอก็ยังบอกถึง 6 ข้อสงสัยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเธอก็บอกว่าไม่ได้อยากถูกดิสเครดิต เดี๋ยวพาไปดูการให้สัมภาษณ์ของอันอีชิง ดาราของ ไต้หวันนะครับที่ เธอบอกว่าถูกตำรวจรีดเงินตำรวจไทยนะรีดเงินไป 27,000 บาทนะครับเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศนะครับว่ารายละเอียดของเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรนะครับแล้วดาราไต้หวันคนนี้ก็ยังบอกถึง 6 ข้อสงสัยนะครับ ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบไหนตำรวจรีดไถนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเธอก็บอกว่าไม่ได้อยากถูกดิสเครดิตนะครับแต่ว่าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่สบายใจทั้งฝ่ายตำรวจ ไทยนะครับรวมถึงคนไทยและก็นักท่องเที่ยวที่ นะครับมาเที่ยวไทยก็จะมีปัญหาด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันก่อนนะครับให้สัมภาษณ์กันสดๆร้อนๆในช่วงวันที่ 31 มกราคมนี้เองครับอันอีชิงเนี่ยหรือว่าชาลีนอันให้สัมภาษณ์ในสื่อของไต้หวันนะครับเมื่อวานนี้นะครับชี้แจงว่าการโดนตำรวจไทยรีดไถระหว่างไปเที่ยวในช่วงปีใหม่เนี่ยมีจุดที่น่าสังเกตอะไรบ้างนะครับโดยให้สัมภาษณ์กับกลุ่มสื่อไต้หวันนะครับ SETN TBS Next TV นะครับชี้แจงกรณีการถูกตำรวจเรียกเก็บเงินขณะที่มาท่องเที่ยวในไทยเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ เธอย้ำกับสื่อว่า ไม่ใช่เพราะหิวแสงแล้วก็ไม่ได้ต้องการออกมาป่าวประกาศว่าฝ่ายตำรวจไทยนั้นผิด นะหรือมั่ว แต่เธอต้องการออกมาพูดเพราะว่าไม่ต้องการจะถูกดิสเครดิตให้เสียชื่อเสียงนะครับเพราะว่าจากที่เห็นปรากฏเป็นข่าวเนี่ยคือพอเธอเปิดเผยปุ๊บเนี่ย เหตุการณ์มันก็เหมือนกับว่าด้านตำรวจไทยก็พยายามจะเอาข้อมูลเอากล้องวงจรปิดเอา CCTV เอาใดๆก็ตามนะครับจะเป็นภาพจริงภาพตัดต่อไม่รู้ไม่มีใครทราบ แต่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าบางทีภาพมันก็มีปัญหา นะครับพอเธอถูกกล่าวหาอย่างนี้ถูกบอกว่ามีพฤติกรรมอย่างนั้นจากฝ่ายตำรวจไทยเธอก็เลยยอมไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นข่าวที่ต้องขยายกันไปขยายกันไปจนกระทั่งคุณชูวิทย์ได้ออกมาเน้นย้ำตอกย้ำว่ามันมีหลักฐานผมมีถ้าผบชน.ถ้าตำรวจโกหกเดี๋ยวเจอกัน แล้วแกก็ได้เชิญพยานมาแล้วในวันนี้นะครับ มาจากสิงคโปร์เลยเป็นคนจ่ายเงินนะครับเธอบอกว่าฉันและก็เพื่อนถูก4คนยืนยันนะฮะว่าถูกเก็บเงินทั้งสิ้น 27,000 บาทนะครับไม่ใช่เรียกว่าเป็นเงินจากฉันคนเดียวนะ 27,000 บาทเนี่ยก็คือจากหลายคนรวมกันนะฮะ อันอีชิงยังชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับเงินที่ตำรวจเรียกเก็บในวันเกิดเหตุด้วยนะครับดาราไต้หวันเธอบอกกับสื่ออีกว่าสิ่งที่ฉันได้รับทราบมาก็คือต้องให้ความร่วมมือกับด่านนะซึ่งก็ควรจะมีการแจ้งให้พวกเราทราบด้วยว่าทำผิดข้อหาอะไร นะครับ การมีบุหรี่ไฟฟ้าในครอบครอง และไม่พกพาสปอร์ตเป็นสิ่งผิดกฎหมายนั้นก็ถูกต้องครับแต่ที่ฉันต้องการย้ำก็คือถ้าทำผิดกฎหมายก็ควรจะออกใบสั่งปรับแค่คำสั่งที่ฉันได้รับแจ้งมาก็คือเรียกร้องให้พวกเราจ่ายเงินเท่านั้นเองนะครับเหมือนกับต้องการเรียกให้จ่ายเงินไม่ได้มีใบสั่งใบเสร็จอะไร แล้วก็หลบกล้องวงจรปิดทำไม ส่วนเรื่องราวในประเด็นอื่นก็ขอให้ทุกคนพิจารณาและก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินเอาเองเพราะในใจของทุกคนก็มีคำตอบอยู่แล้วนะในเรื่องนี้นั่นคือสิ่งที่เธอบอกกับสื่อในไต้หวันนะครับ รายงานข่าวของสื่อไต้หวันอย่าง setn.com เนี่ยก็ได้เผยแพร่ ข่าวนี้ในวันที่31มกราคมคือเมื่อวานนี้ระบุว่าดาราสาวอันอีชิงออกมาท่องเที่ยวฉลองวันข้ามปีในประเทศไทยแต่จู่ๆก็โดนตำรวจท้องถิ่นเรียกเก็บเงิน ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวน 27,000 บาทครับหรือประมาณ 24,792 เหรียญไต้หวัน จึงถูกปล่อยตัวมา ต่อมาเนี่ยเธอได้เขียนแบ่งปันเล่าประสบการณ์ในโลกโซเชียลนะครับเมื่อข่าวถูกแพร่ออกไป ทางสื่อไทยหรือว่าทางตำรวจเองก็แล้วแต่นะครับ ก็ สนใจข่าวนี้แล้วข่าวก็กลายเป็นข่าวดังตอนแรกฝ่ายตำรวจก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานั้นนะนำซ้ำยังบอกว่า เธอเนี่ยทำผิดกฎหมายเต็มประตูเลยครับ อย่างไรก็ตามในวันที่30มกราคมกระแสข่าวนี้กลับตาลปัตรโดยพลัน โดยมีการออกมาแถลงว่าตำรวจรีดไถเงินและกำลังดำเนินการสอบสวนอยู่ในเช้าวันที่31มกราคม อันอีชิงได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อชุดใหญ่กับสื่อไต้หวันนะครับเพื่อชี้แจงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คิดจะใช้สื่อเนี่ยมาสร้างกระแสหรือว่าเรียกร้องความสนใจแต่อย่างใดแต่ว่าเธอบอกว่าเธอไม่อยากจะถูกดิสเครดิตจากฝ่ายข่าวของไทยจากการที่ตำรวจแถลงแบบนั้นนะครับ6ข้อที่เธอได้รายงานต่อสื่อนะครับตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นได้ปรากฏนะครับเธอคนนี้บอกว่าข้อที่1ครับ เหตุการณ์ตรวจค้นบนถนนเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างไรเริ่มต้นจากไนท์คลับถึงตอนที่ถูกตำรวจค้นบนถนนและก็จบลงอย่างไรเนื่องจากไนท์คลับปิดตอนตี 1ครับ ฉันเนี่ยช่วยเพื่อนเรียกแท็กซี่ก็คือ Grab เนี่ยก่อนเพื่อจะส่งเพื่อนขึ้นแท็กซี่แล้วก็รอแท็กซี่อีกคันจากนั้นช่วงที่รอรถแท็กซี่จนถึงตอนที่เกิดเหตุก็กินเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนั่นก็คือจากประมาณตี 1ถึงตี 3กว่าๆในระหว่างที่เหตุการณ์นั้นฉันไม่สามารถจะใช้โทรศัพท์มือถือได้เลย ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถบอกได้แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องเวลาหลังจากที่เราถูกตำรวจสกัด ลงจากรถแท็กซี่สิ่งแรกที่เจอก็คือโดนค้นกระเป๋าก่อนตอนนั้นฉันคิดที่จะบอกเพื่อนๆที่อยู่บนรถแท็กซี่อีกคันนะครับว่าฉันโดนค้นกระเป๋าแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้กับเพื่อนว่าฉันกำลังถูกค้นกระเป๋านะแต่ตำรวจเข้ามาห้ามไว้ครับในทันทีแล้วก็ลบรูปภาพด้วยตำรวจยังให้คนแปลว่าฉันพูดอะไรกับเพื่อนในตอนนั้นฉันก็มีสติรู้ตัวดีอยู่นะครับไม่ได้เมาอะไรขนาดนั้นหลังจากนั้นเพื่อนของฉันก็พูดไทยได้นะครับก็เลยเจรจากับตำรวจแล้วก็ ยืนรออยู่ข้างๆดูเหมือนว่าการพูดคุยนั้นจะเป็นไปได้ไม่ดีครับในที่สุดเพื่อนของฉันก็มาบอกว่า พวกเขาเนี่ย ให้พวกเรานับเงินกันมา 27,000 บาทแล้วก็นะให้หลบกล้องนะให้หลบกล้อง จากนั้นเขาก็เอาบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็บอกให้ฉันเนี่ยถ่ายภาพจากนั้นตำรวจก็ส่งขึ้นรถแท็กซี่อีกคันมารับพวกเขามารับพวกเราไปนะครับส่วนรถแท็กซี่คันเดิมที่พวกเรานั่งมาก็ให้ออกไปก่อนจากบริเวณนั้นนะเพราะงั้นเนี่ยแท็กซี่คันเดิมก็อาจจะไม่ได้เห็นเหตุการณ์ <coughs> ขออภัยครับแท็กซี่คันเดิมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้นะครับประเด็นที่2ต่อมาคือประเด็นว่าฉันเมาจะพิสูจน์อย่างไรนะจะพิสูจน์อย่างไร นะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์กันไว้เพราะเธอก็ไม่ได้ขับรถเนี่ย การเมาเนี่ยมันก็มีการเมาหลายเลเวลใช่ไหมทุกคนโตมาขนาดนี้ก็คงจะเคยดื่ม รู้ว่าเมาระดับไหนที่จะรู้เหตุการณ์มันเป็นยังไงเมาขนาดไหนที่มันจะไม่รู้ไม่มีสติเลยนะครับเพราะงั้นเธอบอกว่าการไปเที่ยวมาก็จริงแต่มันไม่ได้เมาขนาดนั้นข้อที่3ครับประเด็นบุหรี่ไฟฟ้าตอนที่ลงจากรถเนี่ยเพื่อให้ตำรวจตรวจค้นเนี่ยฉันก็ไม่ได้มีบุหรี่ไฟฟ้านะ แต่ที่ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเนี่ยมีหรือเปล่านะครับแต่ตัวฉันไม่มีพวกเรากับเพื่อนๆ8คนนั่งแท็กซี่กันมา2คันฉันไม่สามารถไปค้นดูข้าวของของพวกเขาดังนั้นที่แน่ๆก็คือตอนที่กำลังออกไปเนี่ยตำรวจเอาบุหรี่ไฟฟ้ามายัดใส่มือแล้วก็ถ่ายรูปนอกจากนั้นเองระหว่างผ่านด่านตำรวจ ฉันไม่ใช่คนที่จะยโสโอหังถึงกับสูบบุหรี่ต่อหน้าตำรวจได้คำกล่าวหาบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นของฉันแล้วจะพิสูจน์อย่างไรว่ามันเป็นของฉันภาพถ่ายและคลิปต่างๆก็ถูกลบออกไปหมดแล้วการรับเงินก็ดูไม่ชัดเจนในสถานการณ์ที่อยู่ต่อหน้ากล้องสอดแนมจะพูดจามั่วๆได้อย่างไรฉันจะบอกว่าถูกรีดไถเงินมากกว่านี้ก็ได้นะครับจะมาบอกว่าตัวเลขเป๊ะๆ 27,000 ทำไมนะครับถ้าจะเอาให้มันหนักอีกอย่างถ้าตอนนั้นฉันมีบุหรี่ไฟฟ้าก็เขียนใบสั่งปรับมาสินะครับแต่ฉันไม่เพียงจะไม่ได้รับใบสั่งใดๆนะครับยังถูกกักตัวไว้เป็นเวลานานนะครับนะก่อนจะถูกเรียกเงินไป 27,000 บาท ประเด็นที่4ครับเธอบอกว่า นะครับฉันถูกรีดไถเงินที่ร้านอาหาร หรือว่าฉันถูกรีดไถเงินที่ด่านตำรวจ นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่นะครับ นะเธอตั้งคำถามขึ้นมาข้อที่5ก็แล้วกันครับประเด็นเรื่องบุคคลอันตรายคนหนึ่งพูดว่าฉันเป็นบุคคลอันตรายอีกคนหนึ่งก็บอกว่าพวกเราดูไม่มีพิษภัยอะไรนะครับดังนั้นจึงปล่อยตัวไปถ้าไม่มีพิษภัยอันตรายอะไรแล้วก็ไม่มีเหตุอะไรนะครับจะต้องอยู่นานถึง45นาทีใช่ไหม นะครับ นะครับข้อที่6ครับประเด็นตลาดกลางคืนโรงแรมร้านอาหารที่อยู่ข้างๆตลาดกลางคืนนะดังนั้น พอตรวจตราความเรียบร้อยเสร็จเขาก็มาปรากฏตัวที่ถนนสายนั้นนอกจากนี้ตำรวจเนี่ยยังลูบกระเป๋าของผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเรานะครับนะคือผู้ชายที่เดินอยู่ข้างหน้าในภาพกล้องวงจรปิดตอนที่ตำรวจลูบกระเป๋าเขาเนี่ยเขาก็เอาโทรศัพท์มือถือมาบังไว้เพื่อตำรวจ นะได้เงินไปแล้วนะครับก็ทิ้งเงิน200เหรียญไว้ให้ส่วนพวกเราก็นั่งแท็กซี่อีกคันแล้วก็ปล่อยตัวไปเขาก็คือคนที่ให้สัมภาษณ์กับตำรวจนะฮะก็เป็นฝ่ายตำรวจนะครับ เธอยังบอกอีกว่าการที่เธอมาแบ่งปันเรื่องราวที่เธอพบเจอเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะมาเตือนคนอื่นนะฮะไม่รู้เลยว่าจะมีผลกระทบใหญ่โตขนาดนี้ ฉันให้ความร่วมมือในการสอบสวนแล้วส่วนเรื่องประเด็นอื่นๆฉันได้ส่งมอบไปทั้งหมดแล้วนะครับไม่ได้ปิดอะไรนะครับ วันเดียวกันดาราสาวไต้หวันยังโพสต์ข้อความใน Facebook นะครับเธอเขียนข้อความ นะขอบคุณ นะครับ นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์และก็สวไทยสำหรับเรื่องที่นายชูวิทย์ออกมาแถลงขอโทษในนามคนไทยต่อกรณีตำรวจตบทรัพย์สาวไต้หวันพร้อมกับขอแนบข้อความสรุปเนื้อหาการแถลงการขอโทษของคุณชูวิทย์เป็นภาษาจีนไปด้วย อดีตสวไทยและนายชูวิทย์เนี่ยอัดคลิปนะอัพขึ้น Facebook ในวันที่ 30 มกราคม เป็นคลิปภาพที่เขานะฮะก็คือคุณชูวิทย์นั่นแหละขึ้นเวทีติดธงชาติไทยกล่าวแถลงกรณีตำรวจไทยตบทรัพย์เน็ตไอดอลสาวในนามคนไทยขอโทษเน็ตไอดอลไต้หวันนะครับขออภัยอย่างสูงในนามประชาชนคนไทยและหวังว่าชาวไต้หวันจะให้อภัยแก่พวกเราและยังเชื่อว่าไทยเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีนะครับขอให้เชื่อว่าคนไทยมีจิตใจรักความเป็นธรรมขอเน็ตไอดอลอย่ามองประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่มีแต่คอร์รัปชันผมจะติดตามเรื่องนี้และกระตุ้นให้ฝ่ายตำรวจออกมาพูดความจริงนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณชูวิทย์ออกมาบอกนะครับและแกก็จะทำเต็มที่ด้วยนะครับ จะบอกให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายกรัฐมนตรีแก้ไขภาพลักษณ์ของประเทศไทยในวันที่ 31 มกราคมสื่อไต้หวันหลายรายนะครับทั้งสื่อรายใหญ่รายน้อยได้เสนอข่าวกันอย่างครึกโครมเรียกว่าข่าวตำรวจไทยเนี่ยดังไปทั่วโลกแล้วเวลานี้กรณีดาราไต้หวันถูกตำรวจไทยรีดไถเงินอดีตสวไทยออกมาแถลงขอโทษในนามคนไทยและก็แสดงความหวังว่าชาวไต้หวันจะให้อภัยนะครับ ซึ่งจริงๆก็มีคลิปข่าวมากมายเยอะแยะนะครับลองค้นดูในอินเทอร์เน็ตกันได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่ เป็นความดังในทิศทางแย่ๆนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580